พามาเที่ยวสวนสัตว์อะไรนะพี่ปัดเนี่ย
เต่าสีกา
ใช่เหรอใช่สุคาต้าเหรอ โอ้พี่ปัดมาดูนี่ดิ นี่ลูกเต่า เต่าค่ะ เหยี่ยว เหยี่ยวจ้าน่ารักมากเลยนะคะ ถ่ายไหม <laughs> ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวค่อยมาถ่ายเป็นวะ ว้ายยีราฟก็มี ดูยีราฟเนี่ย งูงู งูพี่ปัด ตัวใหญ่มากๆเลยนะคะที่เซ็นทรัลเชียงรายนะคะ มีเยอะมากนะคะ ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ ว้าว ว้าว ดูมันวิ่งสิ น่ารักจังเลย โอ้ดูเขานอน ไม่เป็นไรเนาะเขาทับกันเนาะ โอ้ยดูตัวนี้ดิเอาหางซุกนี่
จับได้ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้อย่าจับ
อ้าวไปยายจับ
ยายไม่ได้จับยายชี้ เนี่ยเขาเขียนไหมกรุณาอย่าจับเล่น
ตอนที่หนูเห็นใน TikTok ใช่ไหม
เฮ้ยตัวอะไรใน TikTok
ใช่ไหม
ข้างบนก็มีเนี่ย
อะไรน่ะ จ้าแต่
นั่นไง
หนูอยากไปให้หนู
เดี๋ยวไปดูกระต่ายนู่นไปดูกระต่ายนู่นนี่พี่ปัด ปัดไปดูกระต่ายเนี่ยเยอะเลย โว้อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยใหญ่มากเลย